จังหวัดภูเก็ตจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาบูชาคุณแผ่นดิน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เมื่อวานนี้ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต พระณรงค์ณัฐพโลเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา บูชาคุณแผ่นดินเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา โดยมีพระพรหมวชิรากร พระราช วัชรสุทธิวงศ์ พระเถรานุเถระ นายอำนวยพินสุวรรณ นายอนุภาพรอดขวัญยอดระบำ นายดนัยสุนันทารอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐเอกชนเข้าร่วม
โอกาสนี้พระณรงค์ ณัฐพโล ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต กล่าวสัมโมทนียกถา โดยมีใจความว่านับเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากเหล่าคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดภูเก็ต ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมหลายประการให้สำเร็จ เพื่อเป็นพลังบูชาแผ่นดิน ประการแรกเนื่องในปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญพระชนมายุครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ จึงพร้อมใจกันจัดกิจกรรมอันเป็นมหามงคลนี้ โดยถือเอาวันที่ สิบ เป็นเลขมงคล นามแห่งราชการ ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดศาลากลางจังหวัด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนในประการที่สอง เพื่อเป็นการเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนาถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา โดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ และเพื่อและเพื่อร่วมพลังกับสาธุชนคนภูเก็ต ที่จะหลอมรวมจิตใจเป็นหนึ่งเป็นพลังปัจจัยให้พระองค์ท่านได้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ประการที่สาม เพื่อเป็นการเฉลิมฉลององค์พระพุทธธรรมรงค์มิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำศาลากลางจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้ ซึ่งเกิดจากพลังแรงศรัทธาของสาธุชนที่ร่วมกันสร้าง เป็นนิมิตหมายให้ธรรมะรักษาเมืองภูเก็ตไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของข้าราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้สักการะ